สถาบันอบรม รัชตะอะคาเดมี พัฒนาการพูด พัฒนาบุคลิกภาพ นักจัดรายการมืออาชีพ 085 157 7465 085 120 3087 นิตยสาร Cover Life Magazine ครอบคลุมทุกแง่มุมชีวิต Cover Life Magazine ทุกแผงทั่วประเทศ
เมียจ๋า วันนี้ผัวอกหัก เจ็บหนัก ไม่รู้จะบอกกับใคร อกหักผิดหวังทั้งที่มีเธอ ใครกันเล่า ที่ทำให้เราผิดหวัง ผู้หญิงใจร้ายเหยียบใจไอ้แผนจนพัง ดีอย่างเสสังฉันยังมีเธอ เขาบอกว่ายอมรับได้ทุกอย่าง ยอมให้ปิดบัง ทุกอย่างรับได้เสมอ ยอมจะเป็นน้อยจะคอยเวลาได้เจอ เมื่อวันฉันเผลอสิ่งที่เจอคือความปวดใจ เมียจ๋าวันนี้ผัวอกหัก เจ็บหนัก ไม่รู้จะบอกกับใคร เขาอยู่บนหัวจากการที่ผัวนอกใจ เสือถูกลบลาย ไม่ต่างจากควายเลยเรา อกหักผิดหวังทั้งที่มีเมีย เจ็บจนใจเพลียเสือถูกย้อนรอยสวมเขา เมียน้อยมีชู้โวยวายได้ไหมท่านเป่า เมียใหญ่รู้เขา หัวเราคือเป้าปังต่อ
โอเคนะครับก็กลับมาครับนี่คือ Cover Life Talk นะครับทาง P5TV เพลงเมื่อกี้รู้สึกมันจะสะท้อนชีวิตผู้คนพอสมควรไหม
เรื่องจริงครับแต่ไม่มีใครกล้าเปิดเผย
ไม่มีใครกล้าเปิด
ครับผมจริงๆมันเป็น
ชื่อเพลงว่า
เมียน้อยมีชู้
เมียน้อยเมียชู้นะครับ
ตอนแรกผมใช้ชื่อว่ากรรมนะ
กรรม
ว่าจริงๆมันเป็นกรรมจริงเพราะว่าโวยวายได้ไหมท่านเปา
ครับ
ท่านเปาก็อธิบายอะไรไม่ได้ใครจะรู้ว่าท่านเปาอาจจะมีเมียน้อยก็ได้
<laughs> อันนี้เป็นเรื่องที่เขาเรียก exclusive มากนะเรามีข้อความ
หนาว
SMS นะฮะลองขึ้นมาดูสักนิดหนึ่ง
เออ
4221559 นะครับวันนี้เรามีแผ่นนะฮะที่จะมอบให้วันนี้เตรียมมาด้วยเตรียมที่จะมอบให้นะฮะสำหรับแผ่นนี้นะครับก็คืออัลบั้มใหม่ละ
ครับผม ครับ ครับผมครับผมเตรียมมาให้ เดี๋ยวเซ็นไว้ให้ด้วยนะครับ
นะฮะเซ็นให้ด้วยนะครับพีทองพูนกับอัลบั้มหมาขี้เลื้อนนะครับ พี่พีร้องเพลงเพราะมากเลยนะฮะ
ขอบคุณครับ
ก็ขอบคุณนะฮะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณสำหรับข้อความที่ส่งกันเข้ามา อยากจะฝากผลงานเพลง กับคุณผู้ชมอย่างไรบ้างครับผลงานของเราล่าสุดรวมทั้งที่กำลังจะออกมาอีกอัลบั้มหนึ่ง
ก็ฝากชื่อด้วยดีกว่าผมว่าฝากชื่อแล้วติดตามงานของผมอะ
ครับ
เพราะว่าผมจะไม่ทิ้งอะตอนนี้มันไม่มีอะไรหยุดผมแล้วอะถ้าเกิดว่าใครที่ชอบเล่นอินเทอร์เน็ตก็ไป search ดู
เข้าไปติดตามได้
ในตามนั้นได้เลยบางทีบางงานไม่ได้อยู่ในอัลบั้มก็มี
อ๋อใน YouTube
ใน YouTube ไปกดชื่อพีทองพูนก็จะมีเป็นงานไลฟ์งานสดงานที่แบบ
อ๋อหมายถึง
ช่วยเหลือน้ำท่วมที่แต่งดิบๆเลยอะไรก็มี
อ๋อครับครับ
จะมี อยู่ในนั้นนะ
ครับก็คือติดตามได้นะทาง Facebook นะครับ
ครับถ้าเป็น Facebook ก็
เข้าไปที่ไหนครับ
เข้าไปชื่อพีทองพูนเลยครับ
พี่ทองพูนนะเขียนภาษาไทย
เรา add เข้าไปเดี๋ยวผมก็ ครับผม
เขียนภาษาไทยนะครับแล้วก็งานแสดงทุกวันนี้เล่นประจำอยู่ที่ไหนอย่างไรฮะ
ครับ ผมเล่นอยู่แค่
ครับ
อาทิตย์ละไม่กี่วันนะ ก็อยู่ที่
อาทิตย์หนึ่งก็ 7 วัน
ครับผม <laughs> อยู่ที่ซอยมหาดไทยกับที่
<laughs> อ๋อใกล้ๆนะเห็นบอกว่ามีโพสต์เข้าไป
ร่มเกล้า ครับผม
ให้แฟนคลับเข้าไปดูเหมือนกัน
ครับผมครับ
ตอนนี้แฟนคลับก็ดูอยู่เหมือนกัน
ครับผมครับผม
นะครับก็ขอบคุณมากนะครับแฟนคลับของพี่ทองพูนแล้วก็แฟนคลับของพี่ไฟท์ทุกคนเลยทีเดียวโดยเฉพาะพี่น้องชาวใต้นี่ก็ติดตามเป็นประจำ
ครับผม ครับผม ครับผมขอบคุณครับ
บอกถึงพี่น้องชาวใต้หรือศิลปินทั่วประเทศเลยนะครับใครที่อยากจะมาโชว์ความสามารถกันในรายการของผมก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ
ครับ
ติดต่อได้ที่ 0851577465 เราก็อยากจะเปิดโอกาสนะเปิดโอกาสให้กับทุกคน
ครับ
นะครับแล้วก็อยากจะทิ้งท้ายความรักความอบอุ่นกับเนื้อหาบทเพลงของเรากับคุณผู้ฟังอย่างไรบ้างครับคุณผู้ชม
ก็อย่างที่ผมพูดผมจะเน้นเรื่องราวของกำลังใจทุกวันนี้คนจริงๆแล้วทรัพย์สมบัติกำลังทรัพย์ทุกคนก็อยากได้นะแต่การที่เราจะหากำลังทรัพย์ได้เราก็ต้องมีกำลังใจก่อน
ครับ ครับ
นะครับบางทีมีจนมากมายก็ไม่รู้จะไปทำอะไรเหมือนกัน
ครับ
นะฮะเงินมันก็ซื้อกำลังใจได้แต่ได้ไม่บริสุทธิ์อะผมว่าถ้าคนให้กำลังใจให้กันและกันเนี่ยคนป่วย ผมก็บอกเคยมีคำหนึ่งผมพูดได้ว่ากำลังใจดีๆสามารถเปลี่ยนวิถีชีวิต
ครับ
เปลี่ยนวิธีการเดินทางของดวงดาวได้
ครับ
ให้ไปคิดเอาเองนะฮะ
อ๋อ คือให้กำลังใจ
ให้ลองให้กำลังใจ
แฟน
นักคนที่เขาไปดวงดาวเลย
คนที่ก็ไปสู่เป้าหมายแล้ว
<laughs> ครับผมคนที่เขาไปทำเลย
นะครับแล้วคนที่ทำอยู่แล้วอาจจะยังไม่ถึงเป้าหมายของชีวิตเราอยากจะบอกเขายังไงให้เขาสู้ต่ออย่างไรบ้าง
หลายอย่างครับ ครับ ก็ต้องขยันนะเขาขยันก็ต้องค้นคว้าครับผมก็ยังไม่ได้ถึงเป้าหมายนะ
ครับ อืม
ผมก็ยังไม่ถึงเป้าหมายผมก็แค่
ครับ
ว่าพยายามทบทวนในสิ่งที่เราทำมาครั้งที่แล้วดีไหม
ครับ
แล้วก็หากำลังใจจากสิ่งรอบตัวทุกอย่างมองให้เป็นภาพบวก
อืม
มันก็จะดีหมดอย่างเงี้ย
ครับ
ครับผม
คือเราเป็นมองภาพบวกนะฮะอะไรที่มันแย่ก็ทำให้มันดีขึ้น
ครับผมอย่างรถ ครับผม
นะครับอะไรที่ยังไม่ได้ทำก็ทำต่อไป
ครับผมทำต่อไปคิดต่อไปครับผม
นะครับก็เท่านั้นเองนะครับการใช้ชีวิตของพีเนี่ยเป็นการเข้าใจธรรมชาติแล้วก็หยิบ
ครับผม ถูกต้องครับถูกต้องครับ
วิถีชีวิตแบบธรรมชาติเลย
ครับถูกต้องครับ
นะครับอันนี้เนี่ยบอกน้องๆสักนิดหนึ่งฮะที่ดูรายการหรืออาจจะไปหลงผิดเรื่องยาเสพติดเรื่องอะไรเชิญชวนน้องๆให้มา
ก็
สนใจดนตรีดีกว่า
ถูกต้องฮะดีกว่าดีกว่า
ครับ
เล่นดนตรีดีกว่าเพราะว่าติดของพวกนี้มันไม่มีเสียหายเพราะยิ่งติดมันก็ยิ่งค้นคว้า
อืม
พอ
หมายถึงดนตรีใช่ไหมฮะ
พูด พอเป็นดนตรีฮะ
นะฮะคือติดแล้วมันมีความสุข
มัน ครับมีความสุขก็มีความสุขเช่นคงจะมีความสุขเช่นเดียวกับการติดยาเสพติดหรือเปล่าผมไม่รู้เพราะผมไม่เคยติด
นะครับ ครับ
นะใช่ไหมแต่ว่ามันก็จะมีความสุขครับพอลองติดดูมันก็จะ
<laughs> ครับ
อาจจะลำบากนิดนึงช่วงแรกๆ
ครับ
เพราะว่าดนตรีไม่มีที่สุด ไม่มีที่สุดแล้วก็ไม่มีใครคำว่าเก่ง
อืม ครับนั่นหมายถึงพีเลือกดนตรีนะเลือกดนตรีที่จะมาใช้การดำเนินชีวิตนะครับ
ครับผม ใช้การดำเนินแล้วก็ใช้การบอกกล่าวในเรื่องของ
ครับ ครับ
เอาเรื่องของธรรมะมาใส่ในเพลง เอาเรื่องของวิถีชีวิตคำสอนมาเป็นเพลง
อืม ครับ ครับ
อย่างหลายๆเพลงแล้วมันจะมีชุดหน้ามีวันนี้จะสู้ตายเงี้ย
อืม
คือ
คือเป็นคนที่ค่อนข้างจะเข้าใจชีวิตแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างลงตัวเลยทีเดียว
ครับ ครับผม
นะครับกับพีนะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับนี่คือพีทองพูนนะฮะ ศิลปินเพื่อชีวิตจากจังหวัดสระแก้วเดี๋ยวทางรายการของเราครับทางP5TV นะฮะขออนุญาตมอบให้นะฮะ เป็นของที่ระลึกนะฮะอันนี้เป็นผลิตภัณฑ์นะฮะผลิตภัณฑ์
ครับผมขอบคุณมากครับ
นะครับดูแลสุขภาพนิดหนึ่งแล้วก็อันนี้เกียรติบัตรนะครับมอบพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับนะครับขอบคุณมากครับวันนี้พีทองพูนศิลปินเพื่อชีวิตนะครับฝากไว้ด้วยฮะสำหรับผลงานของเขานะครับที่ตอนนี้ก็สู่ท้องตลาดแล้วนะครับ
ครับผมครับ ครับผมถ้าพูดง่ายๆว่าบอกตรงๆเลยฮะ
ครับ ครับ
ผมทำไม่เหมือนชาวบ้านเขาใครชอบของฟรีไปโหลดเอาในเน็ตได้เลย
ครับ แค่นั้นเอง
ชุดนี้ฮะเอาจริงแต่ไม่มีแผ่นนี้
ไม่มีขาย
<laughs> คือเอาจริง
ครับ
ผมบอกได้แค่นั้นนะเป็นงานของผม
ครับผม
original เลยทั้ง
ครับครับเดี๋ยวเราจะสุ่มนะฮะสำหรับใครที่ส่ง
99%
SMS มาเดี๋ยวพี่จะมอบ อัลบั้ม
ครับผม
ไว้5ชุด
อัลบั้มเป็นอัลบั้มของที่เป็นอัลบั้มเต็มนี่5 ชุดแล้วก็มี
นะ ครับ
MP3
นะครับมอบให้นะครับเป็นพิเศษวันนี้ขอบคุณพีมากนะฮะที่มาร่วมรายการนะฮะ
3แผ่น ขอบ คุณพี่รัชตะด้วยขอบคุณทางรายการ P5TV ขอบคุณแฟนเพลงทุกคนด้วยครับ
ครับผมขอบคุณครับ ครับ ครับก็ขอบคุณนะฮะสำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นทุกวันเสาร์ที่นี่ครับขอบคุณคุณภาวะโตกับคุณนาครับท่านผู้อำนวยการสถานีทีมงาน P5 ทุกคนนะครับที่ทำงานกันอย่างสนุกสนานเลยทีเดียวแล้วก็ตัวทั้งพีด้วยแล้วก็คุณผู้ชมที่ส่ง
ครับผมครับ
SMS เข้ามาครับวันนี้เราลาจากไปพร้อมกันครับเจอกันในวันเสาร์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
You say, baby, I'll take you for a ride. Let's get together, work it all night. I'll be your love, your sexy affair. I make you feel like heaven is near.